สรุปข่าวหุ้นวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับ ข่าวแรกแบงก์ไฟแนนซ์ค้าปลีกนะครับ เสี่ยงจะได้รับผลกระทบจากธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเล็งออกกฎเกณฑ์คุมโฆษณาเพื่อการกระตุ้นค่าใช้จ่าย ก็เนื่องจากว่ามีความกังวลใจนะครับต่อฐานะทางการเงินของเอ่อประชาชนที่อยู่ในประเทศ เพราะว่า ในเรื่องของการ ซื้อสินค้านะครับแล้วก็มีการผ่อนในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็แล้วแต่ ก็อาจจะสร้างปัญหาให้เกิด ผลกระทบเป็นวงกว้างขึ้น เนื่องจากว่าหนี้สินภาคครัวเรือนก็อยู่ในระดับสูง แต่โดยลักษณะของตัวกฎกติกาออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับไม่ได้มีความชัดเจน แต่ว่า ทิศทางของเนื้อข่าวเนี่ยมันมีแนวโน้มที่พูดถึงไปในกลุ่มของแบงก์เองก็ดีนะครับกลุ่มของไฟแนนซ์หรือนันแบงก์เอง ก็ดีนั่นก็เหมือนกันนะครับในกลุ่มของค้าปลีกนะครับยกตัวอย่างตัวที่มีประเด็นที่สุดในในเนื้อหาข่าวนะครับก็คือตัว คอมเซเว่น ของตัวบริษัทกลุ่มนี้ก็จะมีการปล่อยสินเชื่อในมุมที่แบบเชื้อเชิญ ให้คนได้มาเป็นเจ้าของสินค้า อย่างเช่น อาจจะเป็นประโยคที่ว่าของมันต้องมีอย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะทำให้รู้สึกว่าเอ้ย เอ้ยฉันต้องมีฉันต้องซื้อฉันต้องเป็นเจ้าของในขณะที่สิ่งที่อำนวยความสะดวกก็อาจจะเป็นการ ผ่อนสินค้าในระยะยาวกับสถาบันทางการเงินนะครับทั้งนันแบงก์และกลุ่มแบงก์ก็ตาม สี่สิบ งวด หกสิบ งวด ห้า ปี หก ปีอะไรก็ว่ากันไป ก็จะทำให้ภาระหนี้สินในระยะยาวเนี่ยเกิดมากขึ้น ซึ่งกฎกติกาหรือกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ออกมานะครับแต่ว่าในในความเห็นผมเองนะผมคิดว่าถ้าจะออกกฎกติกาแบบนี้ผมอยากให้ไปเพิ่มลักษณะของการบูรณาการในการตรวจจับหรือตรวจค้นหรือดูว่า ในบุคคลหนึ่งคนเนี่ยมีบัตรเครดิตกี่ใบ แล้วก็มีหนี้สินหรือมีภาระนะประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าให้ดีก็อาจจะไปต้องไปเทียบกับความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยว่ามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ออกมาเป็นเครดิตอีกสักหนึ่งตัวนะครับเป็นเรตติ้งให้ทุกคนได้รู้ว่าคนนี้มีศักยภาพในการที่จะซื้อหรือไม่ซื้อ ผมว่าการที่ออกคำแนะนำในการที่จะ หยุดการออกโฆษณาค่าใช้จ่ายต่างๆ ผมก็มองว่า ตัวบริษัทเองนะครับมีสินค้าเขาก็อยากขายเหมือนกัน แต่ ถ้ามันจะดีกว่านั้น บอกเขาเลยครับ ว่าต้องขายใคร จะเป็นประโยชน์มากกว่า คอมเซเว่นนะครับโบรกแนะซื้อเป้า สี่สิบ บาทนะครับลุ้นกำไร คิว สาม แตะ หกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท รับรายได้ยอดขายพุ่ง ก็ข่าวนี้ออกมาใกล้เคียงกับ ข่าวเมื่อสักครู่ แต่ว่าต่างกันแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามีการพูดถึงบทวิเคราะห์หนึ่งไว้ว่า ตัว คอมเซเว่น เองนะครับมีโอกาสที่จะได้เห็นยอดขายที่เติบโตขึ้น นะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วมันมีล็อกดาวน์มีอะไรเงี้ยยอดขายมันอาจจะแบบ ไม่ได้โตมากแต่ปีนี้นะครับยอดขายของตัว iPhone สิบสี่ นะครับก็มาถูก book ในช่วง ไตรมาสที่สามนี้ด้วยประกอบกับราคาก็อาจจะสะท้อนความกังวลใจในช่วงเวลาของไตรมาสที่สองไปเรียบร้อยแล้วนะครับในสภาวะของตลาดที่มองว่าช่วงโควิดสินค้าขายดี work from home อะไรน่าจะหมด ช่วงโปรโมชั่นไปแล้วแต่ว่าในภาพรวมนะครับที่ดูแบบน่าจะเป็นแรงสนับสนุนกับ สิ่งที่มัน คาดการได้ในอนาคตในลักษณะของ perform บริษัทเขามีความมั่นใจนะ ถ้าสังเกตเอาจากการซื้อหุ้นคืนของตัวบริษัทประมาณเกือบเกือบห้าร้อยล้านที่ผ่านมาเนี่ยด้วยราคาหุ้นก่อนหน้านี้นะครับก็มีการซื้อมาต่อเนื่องทุนก็น่าจะประมาณสัก สามสิบ สามสิบ กว่า ก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันเพื่อนๆครับว่าตัวบริษัทนี้นะครับจะถูกกดดันจากเรื่องของการให้ความเข้มงวดในการควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายในการทำตลาดหรือไม่แล้วก็ความต้องการของสินค้า ไอ ที นั้นจะหดตัวลงในยุคต่อๆไปได้มากน้อยแค่ไหนนะก็ติดตามกันต่อไป ตัวบอร์ด ที แคป นะครับไฟเขียวปันผลบาทยี่สิบ หลายคนมีคำถามนะครับว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมีการประกาศนะครับรอบนี้ประกาศช้าหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นด้วยเงื่อนไขของมติบอร์ดว่าเออสถานการณ์มันดีไหมมันจะ ยังไงจะจ่ายมากจ่ายน้อยหรือจ่ายอย่างไรสรุปข้อออกมาแล้วนะครับบาทยี่สิบแล้วก็ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่สิบสองตุลาคม โดยที่เป็นการจ่ายในระดับใกล้เคียงเดิมนะครับปีนึงจ่ายสองครั้งนี่ถือว่าเป็นการจ่าย ครึ่งปีแรกปันผลอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ภาพรวมยังชี้ว่าประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ ข่าวต่อไปนะครับ JASIF โบรกมองบวกนะครับหลัง ไอ เอฟ เอ หนุนขายให้ เอ ดับเบิลยู เอ็น ข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ไอ เอฟ เอ หรือนักวิเคราะห์นะครับอิสระของตัว Jazz ก็ระบุว่า สาม บี บี ถ้าเกิดมีการขายออกไปเนี่ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงกับผู้ถือหุ้นเพราะ สาม บี บี ถือว่าเป็นธุรกิจหลัก ก็ยังไม่มีแนวโน้มหรือไม่มีเนื้อหาของตัวธุรกิจใหม่ที่เข้ามาทดแทน แต่ว่าก็เรียบร้อยนะครับมติเนี่ยถือว่าโหวตผ่านไปแล้วสำหรับตัว Jazz นะครับเพื่อขาย สาม บี บี แต่ว่าสำหรับตัว JASIF เองเนี่ย ไอ เอฟ เอ นะครับก็บอกว่าดีลครั้งนี้นะครับระหว่างตัว เอ ดับเบิลยู เอ็น เงื่อนไขเรื่องของการเอาค่าเช่านะครับในอนาคตนะครับมาจ่ายให้ในช่วงของสามปีแรกรวมถึงในการขยายกรอบของตัวหนี้สินใหม่และ ผู้เช่ารายใหม่อย่าง เอ เอส เนี่ย น่าจะมีเครดิตที่ดีกว่า ก็เลยทำให้ดูแล้วภาพรวมเนี่ยน่าจะได้ผลตอบแทนที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าดึงดูดมากกว่าก็มีทิศทางมองไปในเชิงบวกส่วนโบรกเองมีหลายเจ้านะครับที่มีทิศทางบวกขึ้นอย่างต่อเนื่อง iLink โบรกมองใกล้ปิดดีลประมูลเคเบิลใต้น้ำเกาะเต่านะครับสำหรับตัว ดีลประมูลเคเบิลใต้น้ำจริงๆเขาก็ประกาศผู้ชนะอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทางการไฟฟ้าก็จะมีการจัดซื้อจัดจ้างในช่วงเดือนตุลาคมนี้แหละแล้วก็มูลค่างานนะครับประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย พันห้าร้อย ล้านสามารถที่รับรู้ในปีหกหกไปได้หกเจ็ดได้อีกนะก็ถือว่าเป็นการต่อยอดในระยะยาวจะเห็นภาพการเติบโตอย่างต่อเนื่อง margin อยู่มาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้กำไรดีนะครับจากการได้มีการปรับราคาขึ้นในขณะที่พวกราคาทองแดงเนี่ยปรับตัวลดลง แล้วก็ยังมีธุรกิจที่อยู่ภายใต้ของ iLink ก็คือ iTel นะครับตัวนั้นก็มีงานที่เข้ามาในมืออีกจำนวนเยอะเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นภาพของ iLink เนี่ย ปันผลประมาณสัก สี่จุดเก้า นะครับ ก็ดูน่าสนใจ พี อี สิบเอ็ด เท่า Home Pro โบกมองเชิงบวกนะครับขยายตลาดทั้งไทยและก็เวียดนาม ซึ่ง ตัว Home Pro เองเนี่ยทั้งไทยเนี่ยก็มองว่าการขยายตัวของ Mega Home นะครับยังมีโอกาสขยายได้เยอะล่าสุดเนี่ยมีอยู่สิบหกสาขานะครับก็อาจจะไปได้ถึงห้าสิบสาขา ในไทยนะครับในขณะที่มาเลก็จะมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็ล่าสุดนะครับว่าจะไปลงทุนที่เวียดนามซึ่งในเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการขายในรูปแบบออนไลน์ ก็จะไม่มีเจ้าตลาดอย่างชัดเจนนะก็ทำให้ถือว่าเป็นโอกาสของ Home Pro ได้เช่นกัน เอ่อณปัจจุบันเนี่ย พี อี ประมาณสักสามสิบเท่านะครับถ้าเทียบกับเพื่อนๆเนี่ย มีการปรับ ราคาลงไปเยอะนะครับแต่ว่า Home Pro เนี่ย ยังลงไม่เยอะมากเท่าไหร่ พี อี ประมาณสักสามสิบกว่าเท่าเจ้าอื่นเนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกกันละ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆนะครับก็ Home Pro เองไม่ได้มีกำไรพีคๆเหมือนเพื่อนๆเขาเหมือนกับพวกสินค้าเหล็กก่อนหน้านี้ที่ราคา margin มันค่อนข้างดี ก็มองว่าในระยะยาวนะครับเขาก็มองว่าตัว Home Pro เนี่ยยังมีแนวโน้มที่ดีและก็สดใสอยู่ ต่อกันด้วย global นะครับจับตากำไรไตรมาสที่สามโตทะลุเจ็ดร้อยสิบล้านบาทสินค้า House Brand โตดีแล้วก็มีการจัดโปรโมชั่น ตั้งแต่ข่าวเรื่องของการทำบ้านซ่อมแซมบ้างน้ำท่วมเนี่ยก็เล่นข่าวเนี่ยมาสักพักใหญ่นะครับ แล้วก็มีนักวิเคราะห์นะครับโบรกเกอร์เนี่ยที่ออกมาพูดถึงช่วงไตรมาสที่สามนะครับน่าจะเห็นกำไรประมาณสักเจ็ดร้อยสิบล้านบาท มีสินค้านะครับที่มี margin ดีขึ้นก็อย่างเช่นสินค้า House Brand นะมีการปรับสัดส่วนของสินค้าให้มีอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้น ในขณะที่ราคาขายของพวกราคาเหล็กอะไรต่างๆก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นและลดลงแล้วก็ลดทอนด้วยราคาหุ้นที่มีการปรับตัวลดลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในขณะที่ตัว global เอ่อ พี อี ปัจจุบันอยู่ที่ ประมาณยี่สิบกว่าเท่านะครับก็ถือว่าราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับใน อุตสาหกรรมใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรดูโฮมเนี่ย เขามีเครือข่ายที่ครอบคลุมในต่างประเทศเยอะกว่านะ แล้วก็ในสัดส่วนของการวางสาขาในประเทศไทยเนี่ยก็ไปอยู่ในตามภูมิภาคต่างจังหวัดมากกว่า ก็จะได้ประโยชน์ในหลายๆด้านในหลายมุมนะก็ตัว global ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเอเชียนกำลังผลิตเพิ่มออเดอร์ใหม่เรียงคิวเข้ามานะครับจากเอเชียนซึ่งมีความคาดหวังในตัวธุรกิจเติบโตนะจากธุรกิจของอาหารสัตว์เลี้ยง ล่าสุดนะครับกำลังผลิตเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นการใช้อัตรากำลังผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกิดจากการที่มีกำลังผลิตใหม่ แต่ว่าในลักษณะของออเดอร์นะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่ามีลูกค้าให้ความสนใจ โดยที่ลักษณะสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ตัวบริษัทเนี่ยมีมากกว่า สองร้อยสิบ ชนิดนะครับแล้วก็จะมีการตอบสนองให้กับตัวผู้ต้องการหรือผู้ผลิตตัว โอ อี เอ็ม เนี่ยมากขึ้นตามลำดับจากความต้องการของอาหารสัตว์เลี้ยง โดยเบื้องต้นนะครับสัดส่วนของรายได้ที่เกิดจากอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของเก่าเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็น ยี่สิบ เป็น สามสิบ จนปัจจุบัน ห้าสิบ แล้ว แล้วก็ลักษณะของตัวอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับบริษัทลูก เอ เอ ไอ ก็จะทำการ เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็เชื่อว่า จะเกิดการระดมทุนแล้วก็สามารถเพิ่มหรือขยายกำลังผลิตแล้วก็ขยายตลาดให้สูงขึ้นมากขึ้นในอนาคตได้หลังจากที่เข้ามาตลาดแล้วก็เชื่อว่านักลงทุนนะครับในข่าวนะก็เชื่อว่านักลงทุนน่าจะให้มุมมองใหม่ กับตัวหุ้นเอเชียนมากขึ้นจากการเทรดที่ พี อี สิบ เท่านิดๆนะครับมาเป็น สิบห้าถึงสิบหก เท่า นะก็จะให้ความสนใจมากขึ้นก็จะทำให้ความคาดหวังสูงขึ้นและราคาหุ้นก็สูงตาม สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ต้องการเข้าถึงข้อมูลให้ไว แล้วไม่ได้แคร์ว่าจะต้องเป็นวงในหรือเป็น insider แต่เอาแบบเรานี่แหละติดตามงบการเงินนะครับคัดหุ้นทุกวันอังคารและวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มลองมาเป็นสมาชิกด้วยกันครับเรามีสมาชิก YouTube เพื่อนๆครับกดจอยสมัครสมาชิกแล้วมาไลฟ์นะครับมาคัดหุ้นด้วยกันเรามี basket list เรามีระบบในการคัดหุ้นการคำนวณนะครับให้รู้ว่าเอออันเนี้ยมันสูงเกินไปมันต่ำเกินไป ตรงนี้ปันผลน่าจะอยู่ประมาณสักกี่บาทต่อหุ้นยิวประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ เรามีแบบแผนนะครับกองกลางกองหน้ากองหลัง เรามีลักษณะการถามตอบปรึกษาเรื่องของแนวทางในการวางแผนว่าเออชีวิตนี้เราจะลงทุนอย่างไรเราจะไปยังไงเราจะทำยังไงรวมถึงถ้าเกิดเอ้ยมีพอร์ตไม่สบายใจลองส่งมาดู ก็พูดคุยกันอาจจะช่วยให้สบายใจมากขึ้นหรือบางครั้งอาจจะทำให้ตัดสินใจอะไรได้ง่ายยิ่งขึ้น สรุปข่าวคัดหุ้นของวันที่หกตุลาคม ซึ่งวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดผม ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ Happy Birthday นะครับแล้วก็ให้ศีล ให้พรครบถ้วน ไม่ว่าพรใดๆที่ท่านส่งมานะครับทั้งร่างกายที่สุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขเนี่ยเพียบพร้อมไปด้วยพระ เงินทองสุขภาพสติปัญญา ขอให้ทั้งหลายทั้งมวลนะครับประสิทธิ์ประสาทบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้ทำมานะครับ ขอเบิกบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในทั้งชาติที่แล้วและชาตินี้นะครับ ส่งอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับได้มีสุขภาพกายใจ ที่แข็งแรงและสมบูรณ์ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ขอให้ได้คิดได้หวังในสิ่งที่ทำ ขอให้มีสุขภาพที่ดีมีความสุขมากๆ เอ้าไปต่อครับเพื่อนๆครับ ไว้นะครับ <laughs> ลุ้นครึ่งปีหลังโตเด่นโบกชูเป้า ยี่สิบสองบาทสิบตังค์อัพไซด์เก้าสิบสองบาท ในเนื้อหาข่าวเนี่ยพยายามที่จะพูดถึงหุ้นไว้ในเชิงของเอ้ยครึ่งปีหลังก็ยังโอเคอยู่นะแล้วก็มีการปรับราคาเป้านะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมๆทั้งหมดของตัวไว้เนี่ยพอเข้าไปดูในเนื้อหาข่าวนะครับก็ยังมีประเด็นอยู่ว่าการฟื้นตัวของการขนส่งทางรถ โดยการเชื่อมต่อไปทางที่ทางจีนนะครับหลังจากที่มีการคลายตัวมีการเปิดเมืองมากขึ้นก็เป็นผลบวกแต่ว่า ลักษณะของการขายสินค้าในช่วงปลายปีดูมันมีอารมณ์แผ่วๆไปนะครับ รวมถึงค่าระวางเรือถึงแม้จะมีการปรับตัวเด้งขึ้นบ้างแล้วแต่ก็ยังมีความกังวลใจอยู่ นั้นสำหรับไว้เนี่ยโดยภาพใหญ่ๆในอนาคตของตัวบริษัทนะครับถ้าเราพูดถึงการขนส่งนะก็ยังมีความพร้อมในการดำเนินกิจการไปแต่ด้วย อัตรากำไรที่อาจจะมีการปรับตัวลดลงบ้างนะครับจากการที่การขนส่งกลับมาเคลื่อนตัวเป็นปกติค่าระวางเรือต้องมีการปรับตัวลง แต่ว่าบริษัทไม่ได้เป็นผู้เดินเรือนะ ฉะนั้น เรื่องของอัตรากำไรนะครับที่เกิดจากการต่อรองราคาระหว่างผู้จะส่งนะครับกับผู้ส่งแล้วก็เป็นเอเจนต์ระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีการ drop ลงไปบ้างระหว่างทาง ด้วยกำไรที่ปรับตัวสูงขึ้นมากในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับปีนี้ดูเหมือนจะทรงตัว ก็ต้องลุ้นกันให้ดีนะครับในช่วงของปีหกหก มาถึงข่าวต่อไปนะครับ เอ็ม ที ซี ย้ำกรณีสคบเคาะเพดานดอกเบี้ยสินเชื่อเช่าซื้อยันไม่กระทบธุรกิจ หลังจากที่มี ข่าวเรื่องของการปรับเพดานดอกเบี้ยมานะครับทั้งรถยนต์เช่าซื้อมือหนึ่งมือสองนะครับทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ก็สร้างความแตกตื่นนะครับแล้วก็ความตระหนกตกใจให้กับผู้นักลงทุนในหุ้นกลุ่มนั่นแบงก์ และยังลามไปถึงตัวหุ้นกลุ่มอื่นๆที่อยู่ในตลาดใกล้เคียงกันด้วยเพราะว่ายังมีกระแสเรื่องของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วก็ เอ็น พี แอล กดดันอีกต่างหาก แต่ว่าดูเหมือนข้อสรุปจะงวดเข้างวดเข้าแล้วล่ะและคาดว่าช่วงปลายปีนี้ปลายปีนี้ นะครับหรือจะเร็วๆนี้นะได้เห็นมาตรการที่ชัดเจนแน่และเมื่อได้เห็นมาตรการที่ชัดเจนแล้ว นะครับก็จะเห็นการปรับตัวของหลายๆตัวธุรกิจนะครับโดยภาพส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มองว่าจากดอกเบี้ยที่มีการปรับตัวลดลงเนี่ยก็สร้างประโยชน์ให้กับคนที่เป็นลูกค้าแต่ก็จะมีเจ้าของธุรกิจการปล่อยสินเชื่อบางบางสถานนะครับ บางบางบางที่เนี่ยที่อาจจะมีการปล่อยสินเชื่อสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะ กลุ่มนี้ก็จะไม่สามารถทำกิจการหรือดำเนินต่อไปได้เนื่องจากว่าต้นทุนทางการเงินอาจจะสูงเกินไป เพราะว่ามันมีส่วนของ เอ็น พี แอล เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ใช่ว่าปล่อยแล้วมันจะได้ดอกเบี้ยสูงเดียวนะครับ ยังมีต้นทุนของ operating cost นะครับ และในนั้นก็จะมีต้นทุนของการเงินและก็ เอ็น พี แอล ที่สูงไปด้วยเหมือนกัน และยังมีต้นทุนของรถยึด นะที่มีค่าเสื่อมสภาพ ฉะนั้นโดยองค์ประกอบรวมทั้งหมดยิ่ง margin ปรับตัวลดลงนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็ต้องปรับตัวแหละ แต่ถ้าเกิดใครปรับไม่ได้และดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าเล็กๆที่ปรับตัวไม่ได้นะครับ ก็จะต้องเลิกหรือไปทำหน้าที่ภารกิจอื่น สำหรับตัว เอ็ม ที ซี ก็บอกว่าของเขาเองเนี่ยปล่อยสินเชื่ออยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ คิดว่าไม่ได้รับผลกระทบอะไร และมีความมั่นใจด้วยว่า เขาจะมีโอกาสในการเติบโตได้ในปีนี้นะครับ โดยให้พอร์ตสินเชื่อเนี่ยเติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าพอร์ตสินเชื่อเนี่ยโตเกิน หนึ่งแสนล้านแน่นอนนะ แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะ พี อี ตกลงมาจากของเดิมประมาณ สามสิบ เท่า ตอนนี้เหลือประมาณสัก ยี่สิบ นิดๆแล้วนะ ในขณะที่สวัสดิ์เหลือประมาณสัก สิบแปด กว่า สิบเก้า แล้วก็ลักษณะตัวธุรกิจ เอ็ม ที ซี ก็เพิ่งไปจับมือกับบริษัท อีก สอง บริษัทนะครับ ใจกล้า เอส เอ็ม บี ซี นะครับ ปล่อยสินเชื่อ Personal Loan นะครับ มูลค่าประมาณ หกพันห้าร้อย กว่าล้าน ก็ถือว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ เอ่อยังน่าจะไปต่อได้ในช่วงเวลาที่คนยังจำเป็นต้องหาสินเชื่ออยู่ ข่าวนะครับ ไอ แอล เอ็ม Index Living Mall จับตากำไรไตรมาสที่สามโตนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แตะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน รับเปิดเมืองดันยอดขาย Same Store Sales Growth พุ่ง สำหรับตัว Index Living Mall นะครับ ก็จะเหมือนกับบริษัทค้าปลีกทั่วๆไปที่มีสาขา ซึ่งในช่วงของไตรมาสที่สามปีหกสี่เนี่ยสาขาส่วนใหญ่นะครับก็จะถูกล็อกดาวน์แล้วก็จะมีการปิดในบางที่บางสาขาและก็จะเป็นช่วงเวลาปิดบางช่วงเปิดบางช่วงก็ทำให้ยอดขายเนี่ยปรับตัวลดลง ในขณะที่ปีนี้นะครับไตรมาสที่สามที่ท่านอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าก็มีการเปิดเดินเป็นโดยปกติก็การค้าการขายกลับมาดำเนินกิจการได้ตัวบริษัทเองนะครับก็จะเห็นช่วงของไตรมาสที่สามนี้รายได้เติบโตเทียบกับปีก่อนเป็นอย่างมากหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการคาดการณ์นะครับของกลุ่มนักวิเคราะห์แต่โดยลักษณะของตัวธุรกิจเองนะครับก็มีโอกาสในการเติบโตเพิ่มขึ้นได้โดยบริษัทก็บอกว่าค่าเช่าก็มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วในขณะที่มีการเปิดสาขานะครับหลังจากที่ไม่ได้เปิดมานานมากนะครับก็จะเริ่มมาเปิดสาขาเพิ่มขึ้นในขณะที่ พี อี ของบริษัทอยู่ต่ำนะครับประมาณ สิบหก เท่า ก็ถ้าเทียบกับ Global ดู Home Home Pro นะครับพวกนั้นจะอยู่ประมาณเรทประมาณ สามสิบ เท่าโดยประมาณ แต่ว่าตัว Index Living Mall นะครับถ้าเทียบชื่อชั้นแล้วการลงทุนในต่างประเทศการขยายสาขาเรื่องของเงินทุนต่างๆแล้วก็ความครบเครื่องครบครันนะยังมีความแตกต่างกันอยู่มากแล้วก็ segment ของตัวธุรกิจเฟอร์นิเจอร์กับวัสดุก่อสร้างก็ยังเป็นคนละสัดส่วนอยู่ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆครับว่าน่าสนใจไหมที่ พี อี ระดับประมาณ สิบหก เท่ายังเปิดสาขาได้อยู่นะครับและเห็นการฟื้นตัวในช่วงเวลาของไตรมาสที่สาม ข่าวต่อไปนะครับ CBG นะครับลุ้นกำไรปีนี้ สองจุดเก้า พันล้านนะครับรับยอดขายพุ่งก็เห็นการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของยอดขายตัว CBG นะครับเราย้อนไปในอดีตตัว CBG เองเนี่ยก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่รับกระแสนิยมเนื่องจากว่ายอดขายของตัวบริษัททั้งในและต่างประเทศเนี่ยมีอันดับ เรียกว่าติด top ขึ้นมาอยู่อันดับ top สาม top สิบ ไม่มั่นใจว่าตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งหรือยังนะแซงตัว โอสถสภาหรือ เอ็ม ร้อย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปหรือยังนะขานั้นก็ขึ้นราคาไปแล้วนะสิบสองบาทเนื่องจากว่าต้นทุนปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะที่ตัว CBG เนี่ยยังไม่ได้มีการปรับ ราคาขายขึ้นนะครับในขณะที่ตัวต้นทุนวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะเรื่องของอลูมิเนียมนะครับเรื่องของขวดแก้วแล้วก็ในเรื่องของต้นทุนพลังงานต่างๆที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะตัวบริษัทก็บอกว่าก็จะพยายามนะครับรักษาเรื่องของต้นทุนโดยการผลิตรูปแบบของกระป๋องใหม่นะครับโดยอลูมิเนียมอาจจะมีความบางลงแต่ได้ความแข็งแรงนะครับใกล้เคียงเดิม ในขณะที่ การแข่งขันนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็จะแข่งขันในรูปแบบของการเพิ่มสัดส่วนลูกค้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังมีในส่วนของการออก product ใหม่ๆร่วมกับตัวธุรกิจอื่นๆอย่างก่อนหน้านี้ก็จะไปร่วมกับตัว K-Bank นะครับก็ไปทำเรื่องของการให้สินเชื่อร้านค้าปลีกแล้วก็ยังมีร้านค้าปลีกของเขาเองนะครับเรียกว่า ถูกและดี ใช่ไหมก็อนาคตยังดูสดใสอยู่นะครับแต่ปัจจุบันราคาเนี่ยปรับตัวลงมาเยอะนะครับเรียกว่าพอหลุดราคาเก้าสิบบาทลงมาเนี่ยลงมายาวเลยก็เป็นไปด้วยเนื่องจากสภาวะของตลาดนะครับที่ปรับตัวลงมาด้วยหุ้นตัวใหญ่จริงๆก็ปรับตัวลงมาหมดนะไม่เว้นแต่ ซี บี โอ ซี บี จี บี เจ ซี อะไรพวกเนี้ย จี พี เอส ซี พวกนี้ก็ลงมาได้หมดนะครับก็ลองดูครับถ้าเกิดจัดการเรื่องต้นทุนได้ราคาก็คงจะกลับมาไม่ได้ยากเท่าไหร่นัก SCGP นะครับงบไตรมาสที่สามสดใสหลังต้นทุนลด demand บรรจุภัณฑ์พื้นฟื้น สำหรับหุ้น SCGP เนี่ยเป็นหุ้นบรรจุภัณฑ์นะครับที่ถนัดเรื่องของการควบรวมกิจการเรื่องของการไปหาพันธมิตร strategic partner นะครับแล้วก็ไปหาลูกค้าใหม่ๆในดินแดนใหม่ๆนอกจากเบอร์หนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วเนี่ยก็ยังมีความพร้อมในการขยายตัวนะครับการสร้าง supply chain การจัดการเรื่องต้นทุนเนี่ยเขามีความพร้อมอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้นะครับราคาต้นทุนพลังงานยังมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นฉะนั้น สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือการเพิ่มรายการผลิตนะครับการมองหา พื้นที่ในการทำตลาดใหม่ๆซึ่งตัวเลขของรายได้เนี่ยเติบโตขึ้นในทุกๆปีอย่างน้อยปีละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออย่างเดียวตอนนี้ที่ยังทำไม่ได้ก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องต้นทุนการผลิตสินค้า ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆปรับตัวขึ้นมากแต่ ก็ทำให้เกิดปัจจัยกดดันเรื่องของราคาหุ้นปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องและผมก็มองว่าแน่นอนมันก็คงจะเป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับในการลงทุนถ้าไม่มีปัจจัยลบราคาก็คงไม่ลงเหมือนกันแต่ถ้าเทียบกับความสามารถในการแสวงหารายได้ใหม่ๆและก็การทำธุรกิจก็ถือว่า top form นะครับ top form นะครับ ฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าช่วงเวลาแบบนี้เป็นบริษัทที่ท่าน สนใจหรือไม่นะครับแต่ว่าพื้นฐานดีแน่นอน มาถึง ดี อาร์ ที นะครับไตรมาสที่สี่เข้าสู่ช่วง High Season นะครับดันยอดขายแล้วก็ออเดอร์พุ่งซึ่งในเนื้อหาข่าวเนี่ยมีการพูดถึงเรื่อง การกลับมาเปิดประเทศก็จะมีการเดินทางนะครับแล้วก็มีการท่องเที่ยวซึ่ง ลักษณะของภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ภาคของโรงแรมนะครับสันทนาการต่างๆก็เริ่มกลับมาปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับแล้วก็ตึกรามบ้านช่องพื้นที่ในการให้บริการเนี่ยให้มีความพร้อมนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่หลายๆคนหลายๆเจ้านะครับเลือกซื้อวัสดุก่อสร้างเข้าไปปรับปรุงในพื้นที่ของตัวเองในขณะที่ปัจจัยเรื่องของน้ำท่วมก็เป็นปัจจัยบวกอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะเห็นการซื้อตัววัสดุสินค้ามากขึ้นในช่วงของปลายปีและนอกจากนั้นประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังเป็นสัดส่วนของเอ่อผู้พัฒนา developer ต่างๆที่พยายามเร่งนะครับเร่งเร่งออกตัวโครงการใหม่ตึกใหม่นะครับเพื่อเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นในการขายสิ้นปี ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงเวลาที่ดีของเขาแต่โดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเขาก็บอกว่าทั้งปีนี้ก็น่าจะโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วแล้วก็ปันผลอยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ใครซื้อเพื่อกินปันผลก็ตัวนี้เป็นอันดับต้นๆแหละที่ท่านจะต้องเอาไว้พิจารณา บี เจ ซี นะครับบอกว่ามองครึ่งหลังแจ่มรับไฮซีซั่น ลุ้นกำไรทั้งปีโต เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว บี เจ ซี ก็ฟื้นตัวตามลักษณะของเอ่อค้าปลีกทั่วๆไปนั่นแหละเพราะว่าตัวบริษัทเองก็มี Big C Super Store อยู่ แล้วก็ไตรมาสที่สามก็ล็อกดาวน์ไปหลายที่แต่ว่า บี เจ ซี จริงๆมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับทั้งบรรจุภัณฑ์เองก็ดีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็เกี่ยวกับ สินค้าทางการแพทย์ก็มีเช่นกัน ฉะนั้นตัวนี้นะครับถ้าย้อนไปดูที่ พี อี เนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเท่าซึ่งถือว่าต่ำนะต่ำนะครับแต่โดยปกติเราก็เฉลี่ยเฉลี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดอะไรประมาณแถวๆนี้แหละแต่ด้วยลักษณะของการที่ราคาลงมาก่อนหน้านี้จึงทำให้วันนี้ราคามันดูเหมือนมีความคาดหวังที่ลดลงนะครับถ้าเทียบกับอนาคตที่ยังสดใสอยู่ก็ถือว่าเป็นผลบวกมากกว่า ที คิว เอ็ม โค้งท้ายไฮซีซั่น ธุรกิจประกันเดินทางภาษีหนุน ก็สำหรับข่าวนี้ตัว ที คิว เอ็ม เนี่ยก็บอกว่าในช่วงของปลายปลายปีนะครับก็จะเป็นไฮซีซั่นของตัวบริษัทก็จะมีการนำเสนอสินค้านะครับโดยเฉพาะการต่อกรมธรรม์ใหม่การหาลูกค้าใหม่นะครับทั้งบนแพลตฟอร์มของ telesales นะครับทั้งออฟไลน์และก็ทางออนไลน์ด้วยเช่นกัน โดยที่เขามีการตั้งเป้านะครับว่าจะมีการ ขายกรมธรรม์เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณสักพันหมื่นเจ็ดพันล้านมาเป็น สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยนะฮะแล้วก็ในลักษณะของการขายกรมธรรม์ก็จะมีกรมธรรม์ที่ช่วยลดหย่อนภาษีด้วยตรงนี้เขาก็บอกว่าจะมีการนำเสนอเช่นกันแล้วก็ยังมีบริษัทที่เขาเพิ่งซื้อเข้ามานะครับก็คือ Easy Lending ก็คาดว่าปีนี้จะปล่อยสินเชื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านโดยเป็นการปล่อยสินเชื่อในกลุ่มของการทำประกันนะครับเพราะว่าผู้ที่ทำประกันหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้มีจำนวนเงินหรือเม็ดเงินมากพอในการทำประกันราคาหลักหมื่นเนี่ยถ้าผ่อนได้มันก็ดี นะครับมีดอกเบี้ยนิดหน่อยในขณะที่ลักษณะของตัวประกันเนี่ยเขาก็มองว่าในอนาคตเนี่ยจะตั้งเป้านะครับจาก หนึ่งพันห้าร้อย มาเป็น หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ ซึ่งน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับในการตั้งเป้าแบบนี้ในส่วนของการออกกรมธรรม์เขาก็บอกว่าก็จะมีบริษัทลูกที่ทำเกี่ยวข้องกับ การเขียนซอฟต์แวร์โปรแกรมงานก่อสร้างต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนตัวธุรกิจก็มองว่าน่าจะมีการขายประกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัว product line อื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกในอนาคตแล้วเขามองเป้าว่าจากประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน ล้านเนี่ยไปเป็น ห้าหมื่น ล้านนะครับหมายถึงการขายกรมธรรม์นะ ห้าหมื่น ล้านในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นับจากตรงนี้ไปก็อีกประมาณสักสี่ปีนะครับก็ถือว่าเป็นการตั้งเป้าที่แบบโอ้โหโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจแล้วถ้าหันมามองราคาหุ้นนะโอ้โห ราคาหุ้นลงมาเยอะมากนะครับท่านั้นก็ลองชั่งใจกันดูแหละว่า อยู่ในจุดที่ ราคาลงมา เยอะเกินไปหรือเปล่า